สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 27 เมื่อทรงสถาปนาฟ้าสวรรค์ข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นแล้ว เมื่อทรงลากเส้นรอบวงบนพื้นมหาสมุทรปัญญาบอกว่าปัญญาอยู่แล้วตอนที่พระเจ้าสถาปนาฟ้าสวรรค์ที่งดงาม การสร้างฟ้าสวรรค์ที่งดงาม พระเจ้าสร้างโดยใช้ปัญญาสร้างอย่างมีปัญญา การสร้างมหาสมุทรที่สุดลูกหูลูกตาสำหรับคนในสมัยนั้นเนาะมหาสมุทรมันคือสุดลูกหูลูกตาไม่มีสิ้นสุด ซึ่งมันไม่มีสิ้นสุด แต่ปรากฏว่าข้อนี้บอกว่ามันถูกกำหนดขอบเขตไว้ด้วยปัญญา ปัญญาสามารถทำสิ่งสารพัดและกำหนดขอบเขตของสิ่งที่ดูเหมือนไร้ขอบเขตในสายตาของมนุษย์ ปัญญาจากพระเจ้าจะนำพระพรยิ่งใหญ่มาสู่เราทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดินโลก เพราะว่าตอนสร้างสวรรค์ปัญญาก็อยู่ที่นั่น ตอนสร้างโลกปัญญาก็อยู่ที่นั่น ดังนั้นถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาอยู่กับปัญญา ปัญญาอยู่กับเรา ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณในเรื่องของสวรรค์หรือเป็นเรื่องของฝ่ายโลกนี้ เราก็สามารถได้รับพระพรทั้งสิ้น การดำเนินชีวิตสอดคล้องกับปัญญาย่อมได้รับพระพร ดังนั้นให้เราเลือกดำเนินชีวิตสอดคล้องกับปัญญาแห่งสวรรค์ ซึ่งบอกเอาไว้แล้วในพระคำของพระเจ้า แล้วชีวิตของเราจะได้รับพระพรทั้งในโลกนี้และในสวรรคสถาน